Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
น้องไม่หลับ โอเค ไม่หลับ เนาะ ไม่หลับก็ไม่หลับ เราก็ตื่นกันนี่แหละ เลิศ
ค่ะ ค่ะตรงปากซอยสิบห้าค่ะ เป็นรั้วขาวทองไหมคะบ้าน ที่รถเยอะๆนะคะ ที่รถจอดข้างหน้านะคะ รถ ค่ะค่ะ นี่ค่ะ
โอเค ตาแป๋วเลย หน้าตาเหมือนโมเดล
เอาของค่ะ พี่มันวิ่งหิวเปล่า
มองอะไรอ่ะ มองไฟ เขามองไฟ นี่จะเอ๋ ป้าเองค่ะ นี่ยังเอ้ย อืม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ไม่ชอบเพลงนี้ปะเบะแล้ว โอ้หาว ไม่เอา ไฟแยงตาหรือเปล่า ไม่นะ นี่ไฟเปิดน้อยมาก เขามองเฉยๆหรือเปล่า เขามองเฉยๆไหม ฉันก็ไม่กล้าปัดเดี๋ยวฝุ่นเฟิ่นเข้านงเข้าหน้าอะไรอีก ก็คือหน้าแต่งไม่เสร็จ จบ มีเนื้อแบบ เอาอะไร ลุงพีจะมาเห็นป้าสภาพนี้เหรอลูก หืม หืม น้องแบ่งอือปะเนี่ย ฮะ น้อง น้องรำคาญใช่ไหม มันอึดอัดปะ อึดอัดไหม ถ้าน้องร้องแสดงว่าน้องอึดอัด พูดสิ ทำไมน้องไม่พูด ลองจับน้องเลอ พอฉันจับเลอก็หาว่าฉันจับแรงอีก อืมฮึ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  เลอดิ เลอไหม อืม เลอไหมคะ ไม่เลอค่ะ น่ะเขาผลักตัวเองขึ้นน่ะ หันคอฟาบ น้องติดกระดุมกางเกงยังดีก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อน ป้าไปซ่อนน้องก่อน อันเนี้ยใช้ไม่ได้เรื่องเอาออกไปเลย นี่น้องเกะกะเนาะ เออ อ่ะ น้องเกะกะ เอานี้ดีกว่า จุ๋มติดกระดุมกางเกงน้องให้หน่อยได้ไหม พี่จุ๋มจ๋า